Honda Civic ถือเป็นหนึ่งในรถยนต์ซีดานขนาดกลาง ที่ได้รับความนิยมมากที่สุด ในตลาดไทย ด้วยการออกแบบที่ล้ำสมัย ประสิทธิภาพการขับขี่ที่ยอดเยี่ยม และเทคโนโลยีที่ตอบโจทย์ทุกการใช้งาน Honda Civic ใหม่ล่าสุด ได้รับการปรับโฉมอย่างลงตัวตั้งแต่ภายนอกจนถึงภายในโดยมาพร้อมกับรูปลักษณ์ที่สปอร์ตโฉบเฉี่ยว และหรูหราอย่างมีระดับเส้นสายตัวถังที่คม ชัดช่วยเพิ่มความดุดันขณะที่กระจังหน้าดีไซน์ใหม่ และไฟหน้าแบบเลดเต็มระบบช่วยให้ตัวรถดูมีมิติ และความทันสมัยมากขึ้น นอกจากนี้ล้ออัลลอยขนาด สิบเจ็ด นิ้ว ยังเสริมความโดดเด่นให้กับรถได้ ห่อเป็นอย่างดี ภายในห้องโดยสารของ Honda Civic ได้รับการออกแบบอย่างประณีต พร้อมวัสดุคุณภาพสูง ที่ให้สัมผัสพรีเมียมเบาะนั่งหุ้มหนังแท้ปรับไฟฟ้าได้หลายทิศทาง ช่วยให้การขับขี่สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นแผงคอนโซล หน้าถูกจัดวางอย่างเป็นระเบียบใช้งานง่าย พร้อมหน้าจอสัมผัส ขนาด เก้า นิ้วที่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ทำให้สามารถเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนได้อย่างราบรื่น นอกจากนี้ยังมีระบบปรับอากาศแบบอัตโนมัติ แยกอุณหภูมิซ้ายขวาเพิ่มความสะดวก ให้กับผู้โดยสารทุกที่นั่ง ด้านสมรรถนะ Honda Civic มาพร้อมเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตร วี ที ซี Turbo ให้กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด แรงม้าแรงบิด สองร้อยสี่สิบ นิวตันเมตร ทำงานควบคู่กับเกียร์อัตโนมัติแบบ ซี วี ที ที่ช่วยให้การขับขี่นุ่มนวลและประหยัดน้ำมันได้อย่างยอดเยี่ยมการตอบสนองของเครื่องยนต์ถือว่าทำได้ดีเยี่ยมอัตราเร่งทันใจเหมาะทั้งสำหรับการขับในเมือง และการเดินทางไกลนอกจากนี้ระบบช่วงล่าง ยังให้ความมั่นคงในการเข้าโค้งและความนุ่มนวลเมื่อวิ่งบนถนนขรุขระ ระบบความปลอดภัยก็เป็นอีกหนึ่งจุดเด่นของ Honda Civic โดยมาพร้อมแพ็กเกจ Honda Sensing ที่ประกอบด้วยระบบช่วยเบรกอัตโนมัติระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผันระบบเตือนเมื่อรถออกนอกเลน และช่วยควบคุมให้กลับเข้าเลนระบบเตือนการชนด้านหน้า และตรวจจับคนเดินถนน รวมถึงกล้องมองภาพรอบคันและเซ็นเซอร์ช่วยจอดทำให้ผู้ขับขี่มั่นใจในทุกสถานการณ์ ในแง่ของความประหยัดน้ำมัน Honda Civic สามารถทำอัตราสิ้นเปลืองเฉลี่ยได้ประมาณ สิบเจ็ดถึงสิบแปด กิโลเมตรต่อลิตรขึ้นอยู่กับสภาพการใช้งานถือว่าเป็นตัวเลขที่น่าประทับใจสำหรับรถยนต์ในกลุ่มนี้นอกจากนี้ยังรองรับน้ำมัน อี ยี่สิบ ซึ่งเป็นอีกหนึ่งจุดเด่นที่ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์คนไทย สำหรับความบันเทิง Honda Civic มาพร้อมลำโพงคุณภาพสูงถึง แปด ตัวให้เสียงที่คมชัด และไพเราะระบบเชื่อมต่อบลูทูธและ ยู เอส บี ทำให้ผู้ขับขี่สามารถเพลิดเพลินกับเพลงโปรดตลอดการเดินทางอีก ทั้งยังมีช่องชาร์จไฟทั้งด้านหน้าและด้านหลังเพื่อรองรับอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆได้อย่างครบถ้วน พื้นที่เก็บสัมภาระด้านหลังมีความจุเพียงพอสำหรับการใช้งานประจำวันหรือเดินทางไกลพนักพิงเบาะหลังสามารถพับแยกแบบ หกสิบ สี่สิบ เพื่อเพิ่มความยืดหยุ่น ในการจัดเก็บสิ่งของส่วนพื้นที่วางขาด้านหลังก็ถือว่ากว้างขวางสบายแม้สำหรับผู้โดยสารที่มีความสูง Honda Civic ยังให้ความสำคัญกับรายละเอียดเล็กๆ น้อยๆ เช่นระบบสตาร์ทเครื่องยนต์ ด้วยรีโมทกุญแจ Smart Entry ระบบเบรกมือไฟฟ้าพร้อม Auto Brake Hold และระบบควบคุมเสียงรบกวน ที่ช่วยให้ห้องโดยสารเงียบสงบเหมาะกับการขับขี่ในทุกโอกาส จากการทดสอบใช้งานจริง Honda Civic ให้ความรู้สึกแน่นหนาขับขี่ได้มั่นใจ ทั้งในความเร็วต่ำ และสูงการเก็บเสียงในห้องโดยสารทำได้ดีเยี่ยมพวงมาลัยแม่นยำ และระบบเบรกตอบสนองไวทำให้การควบคุมรถในสถานการณ์ต่างๆ เป็นไปได้อย่างราบรื่น ราคาของ Honda Civic ในประเทศไทย เริ่มต้นประมาณ เก้าแสนหกหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาท ไปจนถึงรุ่นท็อปราว หนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท คือ